ว้าวตะมุตะมิตะปุตะปิเลยจ้ะ อือหือ เสียงยุง ตันๆเลยจ้ะ ตันปึ๊กเลย อ่อนโซนป่ามันงามพี่น้องเอ้ย โอ้โห ป่างามเห็ดสวยจ้า อันนี้ ขาใหญ่ๆเอาได้หรือไม่ได้ก็เอามารวมกันตรงนี้ก่อนจ้ะ นี่ อันนี้โอ้โห เบิ้งขาของเขา โอ้โห ตัดทิ้งตรงมันช้ำนะจ๊ะ เราก็เอาได้ส่วนที่เอาได้ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้คงจะแก่แล้วจ้ะ อันนี้ก็จะได้เฉพาะปลายดอกหรือเปล่า ตัดดูก่อนเด้อ นิ่มแล้วจ้ะ เอาได้ดอกนี้ดอกเดียวด้วยจ้ะเด้อ ดูดอกนี้ค่ะ โคนค่ะโคนปวกค่ะปวก งามจ้ะ <laughs> งามมากเลย พอกินได้อยู่จ้ะ ม่วนคักตะเก็บเฮ็ดนี่เลยเนาะพี่น้องเนาะ แม่ อย่างงาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยด้วยจ้ะเด้อ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไป นู่นอีกสองดอกจ้ะ ตูมก็มีบานก็มี อันนี้บานจ้า บานขาก็ยังแน่นอยู่เนี่ย มันเป็นหนอนเป็นทากทากกินได้จ้ะอันนี้ อันนู้นรอยเขาขึ้นเป็นหยุ่มเลย แต่เขาแก่แล้วจ้ะ นี่ก็อีกดอนนึงจ้ะ งามงาม สุดยอดจ้ะสุดยอดหมานทุกคลิปหมานทุกคลิป อันนี้มันอย่าเอาเลยนะจ๊ะเด้อหนอนกินเยอะเกิน อ้าวลืมเปิดกล้อง สองดอกสามดอกเด้อตรงนี้ อันนู้นมันแก่เราก็ไม่เอาเอาแต่จุ่มๆเด้อ ฝากเข้าชมคลิปที่แล้วด้วยเด้อค่ะเด้อ นี่เขากำลังขึ้น ตะมุตะมิอยู่ อือ งัดขึ้นมาจ้ะ คุณตาหาเบอร์รี่อยู่ฝั่งนู้นพี่น้องจ๊ะ สวัสดีทักทายเด้อ วันนี้เห็ดผมว่าเห็ดผึ้ง หลังจากคลิปนี้คลิปหน้าต่อไปเด้อค่ะเด้อเห็ดผึ้งเพิ่งเริ่มขึ้นเด้อค่ะบ้านยายสนเพิ่งเริ่มขึ้น ก็เลยเดินมาได้เห็ดผึ้งฝั่งตรงนู้น ตั้งแต่คลิปที่แล้วก็เลย มาเอาเห็ดผมบ๊อบก่อนเพราะว่าเห็ด ป่านี้ดอกงามๆเลยจ้ะ อ่อนซอนจุปากจุอ่อนซอนเด้อพี่น้องเด้อ อืมพี่ทากก็เยอะ อย่างว่าแล้วเนาะฝนมันชุบเขาก็อยากเองก็อยากพี่น้องเอ้ย แย่งเขากินด้วยซ้ำไปปวกฟินแลนด์ เห็ดปวกจ้ะเห็ดปวกเห็ดปวกฟินแลนด์จ้า ดอกใหญ่ๆโตๆจ้า ดอกตุ่มๆตะมุตะมิ อืม นิ่มไปหน่อย เป็นดอนเลยจ้ะ เราก็จะเอาแต่ดอกตุ่มๆเดี๋ยวหิ้วตะกร้าไปตรงนู้น อุ๊ยอุ๊ย เกือบเหยียบพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ หิ้วไปด้วยกระตา อันนี้ก็ เดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาเอาอันนี้เดี๋ยวไปเอาดอกนู้นก่อน ค่อยมานั่งตัด โอ้โห ไปเจอเห็ดอะไรเดี๋ยว ให้ดูเด้อพี่น้องเด้อเสียงดังแล้ว เพราะว่าไม่รู้เห็นเห็ดอะไร เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน สารวันถอยหลังมาตรงนี้ เดี๋ยวของงัดดอกนี่ขึ้นมาก่อน ดอกเล็ก กระจิ้วลิ้ว อันนี้เอาได้ไหมเนาะ หลุดเฟรมหลุดเฟรม นิดนึงได้จะเด้อ ไม่รู้จะเอาได้หรือไม่ได้ ได้หรือไม่ได้ก็ เอาอันนี้นะจ๊ะเนาะ อันไหนมันกินได้ สวยงามจ้า ดอกนี้เอาได้ชุจ้ะ งามๆเลยจ้ะ ดอกนี้แข็งไหม ขาแข็งอยู่แต่ว่าเชิงเถาแล้วจ้ะ อยากรู้จังเลยว่าคือเห็ดอะไร อันนี้ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรก็จุ่มบุ่มเลย มันโดนฝนจ้ะ ก็เบรอบร่าเลยจ้ะ เอาที่เรากินได้เนี่ย ถ้าน้อยๆอย่างนี้เปื่อยหมด ทนฝนไม่ไหวอุ๊ยอันนี้ ดอกหนึ่งอุ๊ยสองดอก เจอดอกเดียวแต่ว่าเป็นสองดอกจ้ะ นี่ ตะมุตะมิเลยจ้ะงัดขึ้นมาเลยจ้ะ มาเด้อมาม่วนนำกันพี่น้อง เดี๋ยวจะว่าไม่เรียก หนาเก็บเห็ดกระแดงพี่น้องเอ้ยเป็นเส้นเป็นเอ็นเป็นเส้นเป็นเอ็นอะไร กระเดือกเห็ด อ้อมโคก อย่ามอดก็นุ่มๆพี่น้องเอ้ยนี่แหละ จะไปเอาดอกนู่นโอ้มีดอกตูมด้วยดอกบานด้วยดอกเถาด้วยดอกอ้อด้วย สารพัดดอกเลยพี่น้องเอ้ย อืม นี่จ้า นี่อีกสองดอกจ้า งัดเอาดอกนี้ก่อน อยู่ใต้มดขายาวๆอันนี้เป็นยังไงเอ่ยว่ายังไง อันนี้อย่าเอาเลยนิ่มแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราก็ไม่อดแต่เห็ดแล้วจ้ะ เห็ดอันนี้มันขึ้นมันก็ จะไม่นานเด้อจ้ะเด้อ เลยต้องรีบเอาก่อนป่าอยู่ตรงนู้นค่ะ ป่าร้อยไร่ป่าร้อยไร่ ร้อยไร่เดินไม่รู้ว่ากี่รอบแล้วคุณตา ผลไม้ไม่ได้พอครึ่งถังเลย พวกเราไม่ได้มาเลยตรงเนี้ย คุณตาบอกว่าบอกเลยฉันมีโมโหขึ้นแล้ว <laughs> เดินจนอ้อมป่าอ้อมโคกอ้อมเขาไม่ได้ผลไม้ ได้ไม่ถึงครึ่งถัง ก็สู้ๆกันต่อไปจ้ะ อันนี้เราจะมาเก็บมากินเองเด้อค่ะเด้อออเดอร์พอมีหลงเหลืออยู่แต่ว่า สู้ไม่ไหวแล้วค่ะสองตายายก็เลยบอกเลิกออเดอร์เขา
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่
คุณตาก็เลยบอกว่าไปไปพาไปเก็บเห็ดแล้วก็จะมาเก็บกินเองด้วยป้าป่ะตรงนี้อีหันไรฮะล่ะ
ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
ตัสอิโสมารยา ตรงนี้มีลูกใหญ่ๆอยู่พอดีละยายจะเอาเห็ดดอกนี้
สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
<laughs> ป้าป่าเฮลมอสตุนุดบอกป้าป่า <laughs> มีน้ำโหขึ้นแล้วเดินจนอ้อมเขาแกบอก
ฤดูกาล และวันเวลา
ยายสนก็เดินเลาะเก็บเห็ดในป่านี่นี่แหละค่ะแล้วก็เรียกบอกแกว่าตรงไหนมีเบอร์รี่
เก็บเห็ด เข้าป่าอย่างสุขใจ
เก็บไปเรื่อยๆอยู่เป็นเพื่อนกัน
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
แต่เห็ดยายสนจะมองเห็นไกลๆค่ะเพราะว่ามันดอกใหญ่ขาวเบลอเบล่าอยู่นู่น
ตก ปลารักในการผจญภัย
ไปเอาดอกนี้จ้ะ
เข้าป่าเข้าใจ
สองดอกสามดอกสี่ดอก
ยายเข้าใจไออุ่น
เรียงระแบมไปเลยจ้ะ อุ้ยดอกจุ้มๆก็มีพี่น้อง เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อนเด้อ ดอกนี้กินได้ไหม เนี่ย ปีนี้อวบๆเลยจ้ะ มันๆอวบๆเลย จ้า มาอยู่ใหม่ๆยายก็ไม่กล้ากินเหมือนกันแหละอยู่ตั้งหลายปีเด้อถึงกล้ากิน มือใหม่ก็ดูให้ดีด้วยมันมีคู่แฝดด้วยจ้ะเด้อ
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
คู่แฝดของเขาสีจะเข้มกว่านี้ค่ะ
และหลงรัก
ก็โปรดใช้
เรื่องราวผจญภัย
วิจารณญาณ ในการรับชมและการนำไปรับประทานด้วยจ้า
ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ
แต่อันนี้มันแซ่บมาก
เข้าป่าเข้าใจ
เสียงรถแมงกะไซเข้ามา
หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์ ดินแด นด์ ที่อบอุ่นงดงาม
นี่แหละค่ะบรรยากาศในป่าก็จะประมาณนี้จ้ะ
ฟินแลนด์
คุณตาก็จะอยู่ในโซนนู้น
ดินแดนแห่งรักงดงาม
จะเอาดอกนี้จ้ะ จูมๆเลยจ้ะ ใหญ่มาก อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน ตบยุงไปด้วยแบบนี้เลยจ้ะ